ณ ดินแดนปลายฟ้าเมืองดันนีดิน ประเทศนิวซีแลนด์ สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย หรือ DIRI คือศูนย์กลางแห่งการศึกษาพระธรรมกาย เนื่องในวาระ หนึ่งร้อยแปด ปีวิชาธรรมกาย และครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย ผู้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย เพื่อค้นคว้าหลักฐานธรรมกายและเผยแผ่พุทธธรรมสู่สากล ดวงแก้วดีรีมณีธรรมชัย ประดิษฐานณสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย DIRI ดวงแก้วนี้เป็นสัญลักษณ์อันลึกซึ้งแห่งพระรัตนตรัย สื่อถึงศรัทธา ปัญญา และชัยชนะทางธรรม อาคารดีรี่ คือศูนย์กลางภารกิจระดับโลก เพื่อการค้นคว้าศึกษาและเผยแผ่ธรรมะอย่างลึกซึ้งและเป็นระบบ ซึ่งปัจจุบันพระมหาสุธรรมสุรัตโน ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย DIRI ได้สืบต่อปณิธานสานต่อภารกิจครั้งสำคัญนี้อย่างไม่หยุดยั้ง วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างบุญใหญ่ ปรับปรุงอาคารดีรี่ให้สมบูรณ์ ถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย ผู้สถาปนามงคลนามดวงแก้วดีรี่มณีธรรมชัย และพระสุธรรมยานวิเทศ สุธรรม สุธรรมโม ผู้บุกเบิกภารกิจนี้อย่างมั่นคง บุญนี้เพื่อเปิดประตูธรรมะแก่ชาวโลก และนำแสงแห่งพระธรรมกาย สู่ใจมนุษยชาติทุกหมู่เหล่า ร่วมเป็นหนึ่งในแรงศรัทธา สืบสานพันธกิจของดีรี่ เพื่อนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู่ชาวโลก และสืบทอดแสงสว่างของพระพุทธศาสนาไปตราบนานเท่านาน ดีรี่ มณีธรรมชัย แสงธรรมแห่งพระรัตนตรัย เพื่อสันติภาพโลก